นั่งทำไรอะ่ะนั่งทำไรอยู่ตรงนั้นนะฮะทำไรอยู่ตรงนั้นนะแล้วทำไมไม่เดินทำไมไม่เดินเล่นล่ะคะแม่พาหนูมาเดินเล่นนะไม่ได้พาหนูมานั่งเล่นพามาเดินเล่นไม่ได้พามานั่งเล่นแล้วทำไมไม่นไปเดินละ่ะต้องขี่ไหมอะไปขี่ไหอยังไงยังไง จะนั่งให้แม่ถ่ายรูปอย่างนี้เหรออืให้แม่ถ่ายคลิปนะใช่ไหมยังไงให้พามาเดินมาเดินเล่นไม่ได้มานั่งเล่นนะออเห็นแม่นั่งก็นั่งรอแม่นั่งเป็นเพื่อนแม่เหรออยังไงอ่ะไปไปไปเดินไปไปเดินนะไปเดินไปเดินค่ะไปเดินเดินค่ะยังไงอหลอของแม่เดินยางแรง เดินค่ะไปเดินเดินเข้าไปนะคะไปเดินเข้าไปค่ะเร็วไปเดินเข้าไปเดินตรงไหนตรงไหนตรงขี้ไหมขี้ไหมไปเดินสิคะแม่พาไปขี้ปวดขี้ไหมตอนเย็นเนี่ยว่าไงไปซีไปเดินค่ะไปเดินเลยเร็วเข้าไปเล่นกันเล่นดโดมอะไรเนี่ยค่ะบรรยากาศช่วงเจ็ดนาฬิกาจ็สิบแปดนาฬิกาแล้วเนนี้ค่ะ สวนหลังบ้านพาน้องบาเบอมาเดินเล่นไปจิ้มาลูกไป,ไปไนี่นาแบบนเราถ่ายรูปนอยครับหันมาสิหันมาสิหันมาหน่อยแล้วบาบเบอร์ไม่สนใจแม่เลยน่นสนใจอะไรอะฮะตวนน้อย,อยไปสิคะบาบเบอร์ไปสิลูก ไปเดินเล่นปะ language, ไปแล้วเดินไปเดินไปเดินไปไม่เดินไป, hmm. ป da, เพื่อนอะไปเดินเดินไปเดิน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 รอแม่รอแม่จองแล้วจองแล้วเห็นกระต่ายน้อยไหมหมานะคะเปจะกระต่ายน้อยนี่น่นว่ากระต่ายเหรอวิ่งกระบด้กระเด้งกระเด้งกระเด้งอ้าวอ้าวอ้าวเดินไปอีกไป อาบน้ํามานะลูกเพิ่งอาบน้ํามานะคะเดี๋ยวเพิ่งอาบน้ํามานะคะจะเดินมาลุยไม่ไหวนะคะในสวนค่ะมะม,ม่วงกําลังเป็นดอกสวยเลยมะม่วงเดินค่ะเดิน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 ,ดนไปชิมสวนชมสวน,สวนยังไงช่มสวนชมสวน,สวนอะไรคันคัน ค <laughs> ันเหรอคัน <laughs>